สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายคุณลูกค้าที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้ทอเจริญแทรกเตอร์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลค่ะ มีกองทัพผานยกร่องมันนะคะ มาลงค่ะหนึ่งคันรถจ้า เป็นผานยกร่องมันของยี่ห้อ NASA นะคะ จากโรงงานสิริวัฒนาโลหกิจจังหวัดอุดรนะคะ ผานยกร่องมันตัวนี้ออกแบบมาดีไซน์สวยงามนะคะ แข็งแรงทนทาน แล้วก็ผลิตจากวัสดุคุณภาพเยี่ยมนะคะ ออกแบบมาได้ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณลูกค้าและพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะ เพราะว่าด้านบนจะสามารถใส่ของแล้วก็ใส่ถังปุ๋ยได้ด้วยนะคะ ดีไซน์สวยๆค่ะ ลูกปืนใหญ่นะคะตัวนี้ ลูกปืนใหญ่มีทั้งใบ ยี่สิบสอง นิ้วและใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ โครงเดียวกันใส่ได้ทั้งสองใบนะคะ แข็งแรงทนทานดีไซน์สวยงามต้องยกให้ NASA เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแวะมาชมได้ค่ะ ทอเจริญแทรกเตอร์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลค่ะ ราคาใบ ยี่สิบสอง นิ้วจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ค่ะ ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ สวยๆค่ะ ดีไซน์ทันสมัยด้วยนะคะ สวยมากเลย สนใจแวะชมได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลค่ะ ซ้ายมือก่อนถึงปั๊มปตท.ทางออกไปบุญทริกนะคะ มีบริการส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ เก็บเงินปลายทางด้วย ขายจริงส่งจริงนะคะ สนใจโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง หก สาม หก ศูนย์ สาม แล้วก็ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หก เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ ฝากทอเจริญแทรกเตอร์ด้วยค่ะ